สวัสดีครับ ผมชื่อประทักษ์ สินเช้านะครับ รหัสนักศึกษาคือ หนึ่ง ห้า หก ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า ศูนย์ แปด ครับ วันนี้จะมาพูดสรุปบทที่สามนะครับ เรื่องระบบสารสนเทศทางการตลาดและการวิจัยทางการตลาดนะครับ โดยจะแบ่งหัวข้อเป็น ชนิดประเภทของการวิจัยนะครับ แล้วก็ขั้นตอนวิจัยการกำหนดปัญหาวัตถุประสงค์นะครับ แล้วก็ลักษณะงาน เราจะมาดูกันที่ ชนิดและประเภทของการวิจัยนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นข้อมูลชาญฉลาดหรือสายลับนะครับ แล้วก็แบ่งออกเป็นข้อมูลภายในองค์กร การวิจัยทางการตลาด การวิจัยทางการตลาดนะครับ เราจะดูที่ what การหาคำตอบในกระบวนการนะครับ โดยที่จะแบ่งออกเป็น หนึ่ง กระบวนการ สอง เก็บข้อมูล สาม วิเคราะห์ สี่ สรุปผลนะครับ ข้อมูลภายในองค์กรนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นฝ่ายบัญชี สองนะครับ ก็จะเป็นฝ่ายขาย สามนะครับ ก็จะเป็นฝ่ายขนส่ง ข้อมูลชาญฉลาดนะครับ หรือสายลับ ก็จะแบ่งออกเป็น หนึ่ง สำรวจคู่แข่งนะครับ สอง สำรวจข่าวสารครับ เนี่ยครับ ขั้นตอนการวิจัยนะครับ การกำหนดปัญหาวัตถุประสงค์ ก็จะแบ่งออกเป็นออกแบบการวิจัย สอง เก็บข้อมูล สาม ประมวลวิเคราะห์ สี่นะครับ ใช้ประโยชน์ ลักษณะงานนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น หนึ่ง วิจัยผู้บริโภค สอง วิจัยผลิตภัณฑ์ สาม วิจัยราคา สี่ วิจัยโฆษณา ห้า วิจัยการขาย วิจัยผู้บริโภคนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นพฤติกรรมมนุษย์และความคิดเห็นนะครับ วิจัยผลิตภัณฑ์นะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นบรรจุภัณฑ์และการใช้งาน วิจัยราคานะครับก็จะเป็นออกเป็นราคาสูงหรือราคาต่ำนะครับ การวิจัยโฆษณานะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น เนื้อหาโฆษณากับสื่อโฆษณาครับ โดยที่สื่อโฆษณานะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นทีวีกับวิทยุครับ การวิจัยการขายนะครับ ขอจบการรายงานอย่างนี้ขอบคุณครับ